สุดน้องสาวแมนเนี่ยร้องไห้นะฮะหลังจากที่วันนี้มีคนเนี่ยนั่งวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้วันนี้ตอนที่เราไปเจอพึ่งใช่ไหมเป็นน้องสาวแมนเนี่ยเปิดภาพน้องพึ่งขึ้นมาหน่อยร้องไห้เลย
ใช่
คือต้องบอกก่อนว่าพึ่งเนี่ยตอนแรกนักข่าวไปจ่อไมค์ถามแล้วเปิดภาพแมนคู่ขนานมาด้วยนะฮะประเด็นก็คือพึ่งเนี่ยก็รู้ว่าพี่ชายทำเสน่ห์
อืม
ก็คือมันเป็นเรื่องแต่ไม่นึกว่าโอ้โหพี่พี่เป่าลงรูก้นอย่างนี้เลยเหรอปรากฏน้องเพิ่งเห็นคลิปน้องร้องไห้นะฮะ
ค่ะ
ไหนแมนบอกมีเสน่ห์ไงทำไมญาติถึงร้องไห้อ่ะ บอกว่าเอาจริงวันนี้แม่ด้วยใช่ไหม
แม่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีน้องสาวแมนก็คือพึ่งมีแม่ยายก็คือมวยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
เออแม่ก็คือคุณน้อย
แล้วก็แม่คุณน้อย
ปรากฏว่าตัวน้องสาวกับแม่ของแมนบอกว่าลูกเคยไปเรียนวิชาที่นี้ ไปเรียนกับเพื่อนแต่แม่ว่ามันไม่ควรทำเลยเดี๋ยวขอให้ฟังเสียงแม่เตือนสติหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ดูแล้วไม่เหมาะสมแม่บอกลูกไปทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่คือของต่ำอยากให้ลูกอย่าทำแบบนี้ลูกควรทำสิ่งดีๆมีเสียงดังน้อยนะฮะแม่ร้องไห้เลยวันนี้
กี่คน
ไปแม่ก็เพิ่งรู้ในคลิปนี่แหละ
อืม
แม่ก็ว่าไม่น่าทำเลยแบบนี้ เขาก็ว่าแล้วแต่ลูกศิษย์จะเรียกร้อง
อืม
หรือความเชื่อของคนเขาก็ว่าดีเขาก็ทำกัน
อืม
อะขณะที่น้องสาวน้องพึ่งก็ร้องไห้เพราะเพิ่งเคยเห็นคลิปเป็นยังไงพึ่งว่ายังไง
ใช่ค่ะ เขาบอกเสียใจอายคนอื่นเขาค่ะก็คือรับรู้ว่ามันสิ่งที่พี่ชายทำเนี่ยมันไม่ดีมันของต่ำๆไม่น่าจะเอามาลงแบบนี้เลย
นี่แหละครับ
รู้สึกว่าบ่ดีค่ะ มันเป็นข่าวที่บ่ดีเลยถ้าว่า
อืม
เอาของต่ำๆพวกมัน บ่น่ามาลงนำค่ะ
อืม
แม่นค่ะบ่น่าเฮ็ดดอก
อืม
น่าเฮ็ดก็เฮ็ดส่วนตัวเจ้าของบ่ต้องมาลงแบบ
ให้เขาเปิด
โซเชียลให้เขาเห็นแบบคนอื่นเขามาคอมเมนต์บ่ดีทางบ่ดี
อืม อืม
โอ๊ยบอกเขาบ่ได้ดอกค่ะแล้วแต่เขาค่ะ
อืม เขาสื่อบ่
เขาบ่คนบ่ฟังผู้ใดเลยค่ะบ่ค่ะมีแต่เขาสิเฮ็ดหยังก็คือเขาเขาสิเฮ็ดให้ได้
นะ
ครับนี่ฮะน้องสาวร้องไห้เลย